สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการครูจิราพรสอนออนไลน์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระไตรปิฎกและพุทธสุภาษิตนะคะชื่อ พระไตรปิฎกและพุทธศาสนสุภาษิต เริ่มจากพระไตรปิฎกก่อนเลย ความสำคัญของพระไตรปิฎกคำว่าไตรแปลว่าสามนะคะปิฎกหมายถึงตะกร้ารวมกันก็คือ ตะกร้าสามใบ หมายความว่าหลักธรรมต่างๆที่แบ่งออกเป็น3หมวดหมู่นั่นเอง พระไตรปิฎกนะคะเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ประชาชน รวมเรียกว่าพระธรรมวินัย พระไตรปิฎกถือว่าเป็นภูมิปัญญาทางพระพุทธศาสนาเป็นแหล่งความรู้และก็ขุมทรัพย์ทางปัญญาที่พุทธบริษัทใช้ศึกษาเรียนรู้หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ลำดับขั้นตอนการเกิดพระไตรปิฎกนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางของความถูกต้องของหลักคำสอนที่พระองค์นั้นได้ตรัสและเผยแผ่ให้กับบุคคลและพุทธบริษัททั้งหลายนะคะ หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้วก็เกิดการมุขปาฐะ มุขปาฐะก็คือการที่ เหล่าสาวกพระอรหันต์นั้นท่องจำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็พูดต่อๆกันไปนะคะ นั่นเขาเรียกว่ามุขปาฐะ ต่อมาก็มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เป็นการตรวจสอบความถูกต้อง ของที่เหล่าสาวกนั้นได้ท่องจำกันมาว่าถูกต้องไหม และสุดท้ายก็มีการจัดพิมพ์นะคะ จัดพิมพ์เป็นรูปเล่มจากฉบับแรกฉบับดั้งเดิมก็มีการสังคายนาความถูกต้องตามยุคตามสมัย ตามภาวะความเปลี่ยนแปลงของโลกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ พระธรรมวินัยนั้น เข้ากับยุคสมัยได้นั่นเอง ต่อไปโครงสร้างของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนั้นมีทั้งหมด 45 เล่ม แบ่งออกเป็น 3 หมวดก็คือ 1 หมวดพระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎกก็คือ หลักคำสอนที่ประมวลระเบียบข้อบังคับ แนวปฏิบัติของ เหล่า สาวกก็คือ พระภิกษุและภิกษุณีนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 8 เล่ม หมวดที่ 2 คือพระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎกนั้นมี 25 เล่มนะคะ เป็น พระสูตรที่ประมวล พระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงให้กับบุคคลณสถานที่ต่างๆนะคะ จะเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราว จะมีเรื่องราวประกอบ อย่างเช่นพวกนิทานชาดกอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าอยู่ในหมวดของพระสุตตันตปิฎก หมวดที่ 3 คือพระอภิธรรมปิฎก พระอภิธรรมปิฎกนั้นมีทั้งหมด 12 เล่มนะคะ พระอภิธรรมปิฎกหรือเรียกสั้นๆว่าพระอภิธรรมก็คือ ประมวลหลักคำสอนที่เป็นหลักวิชาการล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับบุคคล ไม่มีเหตุการณ์ประกอบ ไม่มีเรื่องราวประกอบนะคะ จะอยู่ในหมวดของพระอภิธรรมปิฎก พุทธปณิธาน 4 พุทธปณิธาน 4 ก็คือ ความปรารถนาของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตั้งพระทัยไว้ว่า ถ้าพุทธบริษัท 4 นั่นได้แก่อุบาสก อุบาสิกา ภิกษุ ภิกษุณีปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว พระองค์ก็จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไป ซึ่งพุทธปณิธานนั้นประกอบไปด้วย เหล่าพุทธบริษัทนั้นต้องมีการศึกษาพระธรรมวินัย 2. การปฏิบัติธรรม 3. มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปอย่างกว้างขวาง และ 4. มีการคุ้มครองพระพุทธศาสนาเมื่อพระพุทธศาสนานั้นตกต่ำหรือมีผู้ดูถูกดูหมิ่น พุทธบริษัททั้ง 4 นั้นก็สามารถปกป้อง คุ้มครองพระพุทธศาสนาของเราได้นั่นเองนะคะ นี่คือพุทธปณิธานก่อนที่พระองค์นั้นจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ต่อไปพุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิต ก็คือกลุ่มคำสอนที่พระพุทธเจ้านั้น ทรงตรัสหรือพูดเป็นคำพูดสั้นๆ เป็นคำสอนเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะแฝงปรัชญาหรือว่าคติธรรม ให้คนฟังนั้นได้ เตือนใจไม่ให้หลงผิดช่วยแนะแนวทางที่ถูกให้กับการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งถ้าใครได้ฟังแล้วก็จะก่อให้เกิดความสุข ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตครอบครัวนั่นเอง ในระดับชั้นม.เราจะเรียนพุทธศาสนสุภาษิตอยู่ 4 สุภาษิตด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. ธรรมจารีสุขขังเสติ 2. อัตตาหเวชิตตังเสยโย 3. ปมาโทมัจจุโนปะทัง 4. สุดสูสังรพเตปัญญัง ทั้ง 4 สุภาษิต ความหมายดังนี้ ธรรมจารีสุขังเสติหมายถึงผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะคะ อัตตาหเวชิตังเสโย หมายถึงชนะตนนั่นแลดีกว่า ปมาโทมัจจุโนปทัง หมายถึงความประมาทเป็นทางแห่งความตาย สุสสูสังลภเตปัญญัง หมายถึงฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา จากทั้งสี่สุภาษิตนี้นักเรียนพอจะทราบความหมายไหม หมายความว่ายังไง ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข นั่นคือผู้ที่ประพฤติ อยู่ในศีลในธรรม ชีวิตย่อมพบแต่ความสุขความสงบนะคะ มีความเจริญ ชนะตนนั่นแลดีกว่าก็คือการชนะใจตนเองย่อมดีกว่าการไปเอาชนะผู้อื่น ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อันนี้เข้าใจเนาะ ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาก็คือการตั้งใจฟัง ก็จะได้ความรู้ได้ความคิดได้แนวทางในการดำเนินชีวิต ในสิ่งที่เรียนรู้นั่นเอง จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้เนื้อหาน้อยแต่ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้นะคะ